สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันทำงาน เช้าวันอากาศครึ้มๆฝนตกปล่อยๆนะ เมื่อคืนฝนตกนะอย่างแรงพายุเข้านะครับจังหวัดอุดรธานีนะ ฝนตกอย่างแรงพอสมควรนะ เช้าวันนี้ก็เลยอากาศเย็น แต่เมื่อวานนี้โคตรร้อนนะ ร้อนสุดๆ 37-38 องศานะครับเมื่อวาน ทำงานลำบากมากนะฮะ อากาศร้อนจะทำงานลำบากนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับหรือนัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานี วันนี้คลิปพิเศษคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปสั้นๆนะครับวันนี้ มี tata giant นะ tata giant มาจากบึงกาฬนะครับ เปลี่ยนบูชหูแหนบบนล่าง บูชหูแหนบหน้าหลังแล้วก็บนล่างนะครับ ตัวติดแหนบไม่เท่าไหร่นะครับแต่ตัวติดตัวถังนี่ท่าทางจะ สาหัสพอสมควรนะครับออกยากพอสมควรนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นไมตี้ ถ้าเป็นพวกไมตี้ถ้าติดตัวถังนี่ต้องเผาออกนะ ไมตี้บิ๊กเอ็มนะครับ ต้องใช้ไฟเผาออกนะฮะ ตัวนี้มันจะมีจังหวะเผาหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าถ้าเผาแล้วกลัวจะลามไปที่อื่นนะมันใกล้สายไฟด้วยนะครับ ก็เลยกะจะดูก่อนว่าจะลองหาวิธีอาดออกก่อนนะ tata giant บูชหูแหนบนะครับ สำหรับด้านหน้าพอได้อยู่นะครับ ด้านหน้าก็จะมี ยางรองกันโคลงที่หลวมนะครับ มียางรองกันโคลงนะ ยางรองกันโคลงหลวมนิดนึง ลูกหมากพอใช้ได้อยู่นะครับ ลูกหมากพอใช้ได้ เดี๋ยวมาดูทางด้านที่ถอดแล้วนะครับสำหรับบูชหูแหนบนะครับ ทั้ง4ตัวเป็นบูชเหล็กหมดนะ ทั้ง4ตัวเป็นบูชเหล็ก นี่ครับ บูชปลอกเหล็กนะฮะ ถ้าเป็นบูชยางจะต่อไม่ยากนะครับแต่ถ้าเป็นบูชปลอกเหล็กจะยากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเผาหรือจะเอาออกธรรมดานะ ลองดูก่อนนี่คือคลิปสั้นๆนะครับ คลิปสั้นๆ ของ tata giant จริงๆบูชตัวนี้ก็ แตกแต่ไม่เยอะนะครับแตกแล้วล่ะแตกไม่เยอะ ตัวนี้ก็พอได้จริงๆพอได้อยู่นะครับยังไม่แตกเยอะนะ ยังพอได้อยู่ นี่คือ tata giant นะครับ เวลาขนของมีอาการโยนนะขนของหนักๆมีอาการโยนนะครับ เข้าไปที่ศูนย์ ศูนย์บอกว่าบูชหูแหนบนะครับ บูชหูแหนบแตกนะครับ ก็เลยแนะนำลูกค้ามาที่นี่นะ เพราะว่า เครื่องไม้เครื่องมือ ทีมช่างเยอะกว่านะ <laughs> ที่ศูนย์ทีมช่างยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ โอเคเป็นคลิปสั้นๆครับเดี๋ยวมาดู การเอาบูชออกจากตัวถังตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะยังไง จะใช้วิธีตอกออกหรือว่าใช้วิธีเผาออกนะครับ โอเค สรุปแล้วได้เผาออกนะครับ สรุปแล้วได้เผาออก เผาปอกยางออกก่อนนะครับ เมื่อกี้เผาออกแล้วนะ เผาปอกยางออกเสร็จแล้วก็จะตอกปอกนะครับปอกเหล็ก ปอกเหล็กปอกนอกนะครับ ฟังเสียงก็ฟังเสียง ฟังเสียงก็ฟังเสียง โอเคพอ <laughs> เมื่อกี้เอาออกแล้วนะครับเผาออกแล้วก็ตอกออกแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะต้องใช้แรงตอกออก คล้ายๆกับไมตี้คล้ายๆกับบิ๊กเอ็มนะครับ ต้องไฟเผาออกก่อนนะ ต้องไฟเผาออกแยกระหว่างปอกเหล็กตัวในกับตัวนอกนะครับ เผาแยกออกมาจากกันก่อนถึงจะตอกตัวนี้ยุบได้นะ ไม่งั้นมันตอกตัวนี้ไม่ยุบนะครับ ร่องตัวนี้จะไม่ยุบมันจะไม่ออกนะโอเค ทีนี้เมื่อกี้ตอกเข้าแล้วนะใช้แรงเยอะมาก ต้องใช้สองคนนะครับคนหนึ่งจับคนหนึ่งตอก ตอกเข้าเรียบร้อยนั่นคือตัวใหม่นะครับ นี่คือบูทตัวใหม่เข้าไปแล้วเรียบร้อย เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ เดี๋ยวตามไปดู บูทตัวที่ติดหูแหนบนะครับ กำลังอัดเข้าอยู่นะตัวนี้ใช้3คนนะครับหูแหนบ อัดออกมาแล้วนะครับ อัดออกมาแล้วนี่นะ อัดออกมาแล้วหนึ่งตัว นี่คือตัวที่ติดหูแหนบนะครับ นี่นะครับอัดเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งตัว ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะ
นี่แหละ
โอเค
ไอ้ก็บอกแค่แหละ
ดูนะครับต้องยก3คนนะครับหูแหนบตัวนี้ บูทหูแหนบตัวที่ติดแหนบนะครับแพ้แหนบหนักมาก <laughs> แพ้แหนบหนักมากนะครับ ต้องยก ต้องใช้3คนนะครับ ยกแหนบ2คน คนหนึ่งเป็นคนอัดนะครับ อ้าวผ่อนคลายเขาเนี่ยเขาจำไปแล้วผ่อนคลายวะเนี่ยผ่อนคลาย เขาก็คำไปแล้วผ่อนลง ตัวนั้นมันคำไปมันบ่ได้นั่นบ่ได้รับหนัก ดูหน้าคนยกสองคนนะครับ <laughs> ดูหน้าคนยกสองคนนะครับ <laughs> ใช้แรงเยอะนะครับใช้แรงเยอะ3 คนนะครับเนี่ย ลงไปยังบ่สุดอีกเนาะ ปลามีคำอีก
เอาละลงเลย ข้างมาตั้ง
นี่อัดของใหม่เข้าไปแล้วนะครับ อัดบูทตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เป๊ะ โอเคเรียบร้อยครับ มาเรียบร้อยแล้วครับ อัดเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหูหน้าหูหลังนะครับ ต้องใช้แรง3 คน นี่เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
ไปนัด เรื่องอะไรวะ
จะยกความกันไอ้อันยกความกันยกข้างเดียวยกข้างเดียวค่อยว่าหนัก ยกทีละข้างค่อยว่าหนัก เอามาจากข้างพุ่นก็ได้ ไม่ข้างพุ่นก็ได้
ไม่ติดเจ็บพอ
มันติดทอไม่ยันยาก
ไปเลย ไปเลย ตัวจับนี่ไปเลย เดี๋ยวไป ตรงหูปะ ไปตรง แกเมา
โอเค ใส่หูหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใส่หูหนึ่งเรียบร้อยแล้วก็คือข้างอีกข้างหูหนึ่งไม่เท่าไหร่นะครับอีกข้างหนึ่งไม่เท่าไหร่ โอเคครับ ยกขึ้นเรียบร้อยนะครับ
ตาม
ด้านหน้าก็โยงมาเรียบร้อยแล้วนะ
ไปแจจับปืนยิงเลยนี่ไปแจ
ตัวเมียฟังไหนเถอะ ตัวเมียอยู่ไหนบ่
แม่ครับ
เอามาขันอีกเอามาย่ำอีกอ่ะ กระด้ามแข็งมาขันอีก ขันฟังตัวเมีย เพราะว่าเอายิงทั้งตัวผู้มันมาแน่น โอเคเรียบร้อยไปหนึ่งข้างนะครับ แล้วใส่สแลกก็เสร็จแล้วนะ ใส่สแลกตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะเรียบร้อย อีกหนึ่งข้างแล้วนะ ครับเรียบร้อยนะครับ เอาปลอกตัวเล็กๆนี่ออกก็ง่ายขึ้นแล้วนะครับง่ายขึ้นเพราะว่าตัวนี้คือเป็นตัวค้ำ เวลาเราตอกตัวนี้มันจะดันยางเอาไว้ไม่ให้ยางมันยุบนะ พอปลอกตัวนี้มันออกปั๊บเวลาเราตอกปั๊บยางมันก็ยุบได้ง่ายขึ้นนะครับปลอกนอกก็จะยุบได้ง่ายขึ้นครับ ก็จะได้ไวขึ้นโอเค ยากิสิแบกผู้เดียวนะ เดี๋ยวยกตัวนี้เข้าไปอัดข้างหลังนะครับ บูท สองตัว สองตัวนี้เสร็จก็จบเรียบร้อยนะครับ อัดบูทออกมาทั้งสองข้างแล้วนะครับ อีกข้างหนึ่งใส่เข้าไปเรียบร้อย ส่วนข้างนี้ อัดบูทออกมาเรียบร้อยนี่คือบูทใหม่นะครับ อัดบูทใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนบูทตัวที่ติดตัวถังติดคัสซีนะ กำลังจะ อัดเข้านะครับ ต้องใช้แรงนะฮะตัวนี้ ต้องใช้แรงตอก แรงตอกอัดเข้านะครับ กำลังเตรียมเครื่องมืออยู่นะครับตัวอัดเข้านะ ถ้าได้สุดพอดีป่ะ ใช้แรงมหาศาล โอ้โหกว่าจะเข้า นี่ครับด้ามต่อ Made in Thailand ชนิดพิเศษนะครับ ลอกเลียนแบบก็ได้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์ ตัวนี้อาจได้ทุกตัว โอเคครับเรียบร้อยครับแล้วยกแหนบขึ้นก็จบแล้วนะครับสำหรับtata giant คันนี้ ไอ้สายไฟนี่สายกาวมันอยู่ไหนเนาะ ลุงบ่เห็นหมองสายกาว
กลางอยู่นี่
อ๋อ หันเอามาใส่ดูหันอยู่ไหนน็อต นี่ น็อตว่างอยู่นี่
ใส่แหวนห้องสายไฟก่อน ห้องข้างล่างข้างในสุดเลย แล้วจังว่างสายไฟ โย่ โอ้ทำไปแค่ บ่ได้ห้องหรอกห้องบ่ออก ไปเก่า เราพิเศษก่อน ติดไว้อยู่ครับนี่ น็อตอยู่ไหนวะ
เสียบน็อตตัวใน เสียบน็อตตัวหน้า แอบขึ้นเรียบร้อยนะครับทั้งสองข้าง เดี๋ยวเก็บรายละเอียดแล้วก็ใส่สแลกก็จบแล้วนะครับสำหรับทาทาคันนี้นะ เสร็จเรียบร้อยครับทาทาเดินทางกลับบึงกาฬแล้วนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนัดยนตกิจอุดรธานีขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ